สวัสดีครับอยู่กับผมก่อนนะครับ อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ 689 เหมือนเดิมนะครับ พลัง 10 ล้านแล้วเห็นไหม อยู่ top ที่ 5 นะครับ เฮ้ย มันจะดันขึ้นได้ปะเนี่ย อ่ะ เรามาดูอ่ะเอ๊ะทำไมมันไม่ได้ยินเสียงวะ เปิดเสียงหน่อย เฮ้ย ทำไมมันไม่ได้ยินเสียง อ่ะ โอเค <coughs> วันนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ อ่ะ วันนี้ก็ดูโฆษณาไปแล้วนะครับ ให้เอาเพชรเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็ดูไปเหมือนเดิมนะครับ
趣味で
ตรงนี้ เฮ้ย มันรับได้แล้ว รับไป อ่ะ โอเค รับไป ปึ๊บ คืนอีก 7,000 อ่ะ คืนอีก คาดว่าอีก 4 วันนะ ปลดล็อกตรงนี้ได้นะครับ ก็ วันนี้วันพฤหัสนะครับ มันมีอะไรให้ทำบ้างวะ ชีวิตคนน่ะ อ่ะ วันนี้ใช้เพชรเยอะเลยนะครับ เล่นไป ด่านพวกนี้น่าจะผ่านชิวๆนะครับ <coughs> โอเค ตอนนี้นะครับ คนในเซิร์ฟก็เริ่มจะมี ของแดงกันหมดแล้ว นะ ส่องกันหน่อย อ่ะ นี่คนแรกมีของแดงแล้ว อ่ะ มาดูคนที่สอง อ่ะ ของแดง โอ้โห แน่นๆเลย อ่ะ คนนี้ ของแดง โอ้โห อ่ะ คนนี้มีไหมของแดง มีแล้ว ของแดง คนนี้มีของแดงไหม โอ้โห อ่ะ คนนี้มีไหม อุ้ย คนนี้ speed 603เลยเหรอ speed เยอะมากนะครับ แต่ยังไม่มีของแดง คนนี้มียังของแดง ยังไม่มี ยังไม่มี <coughs> อุ้ย 5 คนน่ะ 5 คนเริ่มมีของแดงกันหมดแล้วนะ น่ากลัวนะครับ เมื่อวานผมไป ไอ้ตรงนี้นะครับ ผมไปแลกมานะ นี่ ผมแลกอันนี้มานะครับ หีบเลือกนะครับ นี่ ตรงนี้ นี่ อยู่ไหน นี่นะครับ ตอนนี้การโลก็เปลี่ยนแผ่นนะครับ เป็นแผ่นแทงทะลุนะ เน้นพลังนะครับ ผมคิดว่าผมน่าจะปลดอันนี้เพิ่มนะ เนี่ย แต่ไม่มีการอัพดาวอ่ะ ค่อยๆทำแล้วกันนะ มันมีอะไรให้ทำบ้างวะวันนี้ เดี๋ยว quest ค่อยไปเล่นทีหลังแล้วกันนะครับ รับของไป อะไรก็ยังไม่ได้เล่นเลย โอ้ย วันนี้เราได้เพชร250เลยนะ ผมคิดว่าเราน่าจะ เดี๋ยวค่อยไปปิดแล้วกันนะครับ ตัวดำนะ ค่อยแล้วกันนะ ตอนนี้อยู่ที่อันดับที่2 <coughs> กิวอยู่อันดับที่1เลยอ่ะ เราก็เป็นกิวใหญ่ด้วย ไม่อยากจะโม้เยอะอ่ะ อุ๊ย แต่เป็นหมื่นเลยอ่ะ ไหนมาดูสิ มันมีอะไรให้แลกมั่ง ไม่มีอะไร หน้าแรกเลย แลกตัวดำไปก่อน 2 ใบ นะครับ ตรงนี้เล่นหรือยังเนี่ย เล่นไปแล้ว เคยมาจ้างตัวละครเราเนี่ย สวย 27 ด่าน ขอวิจัยมาละ <coughs> ไหนมาดูสิ อะไร น่าแลกมั้ง ไม่ใช่ คอกบกับคอโซเปย คอเกิดใหม่อันแรกมา ใครอยากให้ผมรีวิว ID ก็เดี๋ยวผมจะรีวิวให้นะครับ พลัง10 ล้านอะนะ เอาไป ขึ้นอีก 6,000 โอเค ขึ้นไปทีละนิดทีละหน่อยนะ รอเลเวล 85 นะครับ อ่ะ แต้มก็ใช้ได้อีก 900 เลยนะ ปึ๊บ ซื้อไป 400 ซื้อไป เห็นปะ เพชรมันใช้เยอะนะ ช่วงเนี้ย 600 ละ เดี๋ยวค่อยไปซื้ออะไรเพิ่มนะ <coughs> กิจกรรมอะไรมันไม่ค่อยมีแล้วนะครับ อันนี้อยู่อันดับที่ 54 เดี๋ยวค่อยดันนะครับ อุ้ย ทำไมอันนี้มันอยู่ไกลจังอะ อันนี้เท่าไหร่อ่ะหน่วย 10 ร้อย พัน หมื่น แสน ล้าน 10 ล้าน มันสู้ไม่ได้อะ เดี๋ยวเราที่ 30 อันนี้อยู่ที่ 200 อ๋อ แสดงว่าเรายังไม่ได้เล่น อ๋อ เล่นไปละ อุ้ย ถ้วยใกล้ถึง 2,000 ละ อ่ะ ดันถ้วยให้ถึง 2,000 หน่อยดีกว่า ไม่รู้สปีดจะสู้ได้ป่ะนะ อ่ะ ชนะ ชนะเพราะกาโร่นะ เฮ้ย ผมจำได้คนนี้สปีดน้อยกว่าผมนะ อ้าว ไม่ใช่ จำผิด อันนี้น่าจะแพ้ เฮ้ย มันสู้ไม่ได้ มันไม่มีสปีด ต้องเลือกคนที่พลังน้อยๆ มันจะได้ตีกาโร่เราไม่ตาย แพ้ เดี๋ยวค่อยไปเล่นแล้วกันนะ เฮ้ย ทำไมมันจอค้าง อ่ะ วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เจอกันคลิปต่อไป